สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูงานประกอบตู้ ATS สลับไฟกันหน่อยไม่ได้โพสต์คลิปนาน แต่ก็ยังทำขายอยู่ทุกวันนะครับ ก็ยังมีลูกค้าสั่งซื้อมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครกำลังมองหา ATS อยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับ ใบนี้พิกัด หกสิบ แอมป์ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ยังไม่รวมส่งค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนพิกัด สามสิบสอง แอมป์ราคาอยู่ใบละ สี่พัน กับค่าส่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ฟังราคาอาจจะถือว่าสูงสักหน่อยนึง แต่เราเน้นคุณภาพนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายใครมีปัญหาเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับ มีปัญหา magnetic มีเสียงดัง หรือว่าขั้วหลวมสายไหมอย่างเงี้ยส่งมาเราแก้ไขให้ฟรีในกรณีที่ไม่ได้อยู่นอกเหนือจากงานประกันนะครับตัวนี้มีประกัน สาม เดือนนะครับ เอาไปใช้มีปัญหาติดต่อมาได้เลย เราได้แก้ไขในส่วนของอาการ magnetic มีเสียงคางเสียงดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะพิกัด สามสิบสอง แอมป์หรือ หกสิบ แอมป์นะครับ เราแก้ไขให้ magnetic จะไม่มีเสียงคางเสียงดังแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น magnetic เกรดรหัส เอส เอ็น นะครับ มันจะมี เอส ที อีก ซึ่งมันจะราคาสูงกว่านี้ขึ้นไปแล้วแต่นะครับ พิกัด สามสิบสอง แอมป์พิกัด หกสิบ แอมป์มีรหัส เอส ที เป็นเกรดพิเศษหรือว่าเกรดคุณภาพสูงขึ้นมาอีก เป็น magnetic ของ Mitsubishi เหมือนกัน แต่คนละซีรีส์แค่นั้นเองนะครับ ด้านในก็เหมือนเดิมมี magnetic สองตัว Shino timer สองตัว แล้วก็มี Sonoff รีเลย์อีก สอง ตัวนะครับ Shino timer ตรงนี้กระแสไม่ได้วิ่งผ่านนะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราต่อสายเป็นสายเล็กไว้ เพราะว่าเราไม่ได้เดินกระแสหลักเนี่ยวิ่งผ่าน Shino timer เพราะไม่อยากให้มันเป็นปัญหาคอขวดนะครับ เอา magnetic ตัวเบอร์เริ่มมาสักขนาดนี้ แต่ถ้ากระแสยังวิ่งผ่าน Shino อยู่คออ่า contact contact รีเลย์ด้านใน Shino เนี่ยมันเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว magnetic ตัวใหญ่แทบไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เดินสายผ่าน Shino timer Shino timer ไม่ได้จับกระแสไม่ได้ตรวจจับกระแสจะตรวจจับเฉพาะแรงดัน ไม่ว่าแรงดันต่ำแรงดันสูงเกินอย่างเงี้ยนะครับ ไฟตกไฟกระชากหรือว่าไฟมาสูงเกินไป Shino timer จะกรองไว้ทั้งหมด แล้วก็มีการหน่วงเวลาด้วยนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากสำหรับอินเวอร์เตอร์บางรุ่นที่เวลาเราเปิดเครื่องมันมีการ soft start ก่อนก่อนที่จะปล่อยไฟออกมา Shino ก็จะหน่วงเวลา soft start ตรงนี้ไว้ มันจะทำให้การสลับเนี่ยสลับได้อย่างแนบเนียนนั่นเองนะครับ ไม่ค่อยๆสลับนะ ตัวนี้แล้วก็มีเหมือนเดิมนะสวิตช์หน้าตู้นี่นะครับ กลับไปกลับมาต้องขออภัยมีสวิตช์หน้าตู้เลือก A เลือก B นะครับ มี lamp A B นะครับ อันนี้ก็ power หลักนะ เวลาเครื่องทำงานจุด power หลักมันจะติด แล้วทีเนี้ย A B ก็จะติดตามโหมดการใช้งานว่าเราเลือก A ไว้เป็นหลักหรือ B ไว้เป็นหลัก มันก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกไฟไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าสมมุติเลือกไว้ B แต่ถ้าไฟฝั่ง B หาย จะสลับมาฝั่ง A เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าสวิตช์ตรงนี้อยู่ที่ตำแหน่ง auto นะ แต่ถ้าเราบิดไป A จะเป็นการล็อกไว้ A อย่างเดียว ถ้าไฟฝั่ง A หายจะไม่สลับไป B นะครับ เพราะเป็นการล็อกแบบ manual นั่นเอง ไว้ใช้ในกรณีที่บ้านใครอาจจะมีช่างมาต่อเติม อาจจะตู้เชื่อมมาเสียบกับระบบโซลาร์เซลล์ เราอยากล็อกไว้ที่การไฟฟ้าอ่ะเราสมมุติการไฟฟ้าอยู่ B เราก็ล็อกไว้ที่ B นะครับ มันจะเลือก B อย่างเดียวเลย ต่อให้การไฟฟ้าดับมันก็จะไม่เด้งไป A แล้ว เพราะเราล็อกไว้แล้วนั่นเองนะครับ มาสู่ด้านในต่อ ด้านในก็จะมี terminal จุดต่ออย่างชัดเจนนะครับ Input ฝั่งนี้นะ อันนี้ก็ Input ฝั่ง A อันนี้ก็ Input ฝั่ง B ตรงกลางก็เป็น Output นะครับ เอาไปใช้งาน ส่วน Sonoff ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรสำหรับคนที่อาจจะ อยากให้มันสลับตามเวลาที่เราต้องการ ก็ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ ว่าจะให้มันสลับไปใช้การไฟฟ้าตอนไหน สลับไปใช้ Inverter ตอนไหน เราตั้ง loop เวลาให้มันทำงานได้นะครับ สั่งสลับระยะไกลได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย สั่งควบคุมตู้ ATS ได้หมดเลยนะครับ แถมยังก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้หม้อมิเตอร์ ที โอ ยู ด้วยนะครับ ที โอ ยู จะทำงานมีช่วงเวลา on peak off peak เราก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันมือถือให้สลับไปใช้ on peak ตอนไหน off peak ตอนไหน เราตั้งค่าได้อย่างอิสระนะครับ ตั้งได้ทั้งวันเวลานะครับ ตั้งได้หมดเลยนะ อันนี้ก็ในส่วนของ Sonoff ที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม ตู้ใบนี้พิกัด หกสิบ แอมป์ราคา หกพันห้าร้อย ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ บางจังหวะก็อาจจะใช้เวลาสั่งประกอบ สามถึงห้า วัน หรือบางจังหวะถ้ามีตู้ก็ รอรับได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ ตามเบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม เบอร์ช่างแล็กมีเบอร์เดียวเท่านั้นก็คือเบอร์นี้เลยนะครับ ถ้าเบอร์อื่นไม่ใช่ผมนะ อาจจะเป็นมิตรนะครับ มิจฉาชีพนะ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ